ไปกันต่อที่อันดับที่สามเหรียญหลวงพ่อวัดโกกกากปีศูนย์สองแบบนี้ไม่มั่นใจรุ่นแรกหรือรุ่นสองนะครับผมแบบนี้ก็เล่นกันหลายๆหมื่นนะครับผมไม่หลายหมื่นเอาว่าณตอนนี้ซื้อกันจริงขายกันจริงก็ประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบนะครับผมแต่มีเก๊มีเสริมนะครับผมและมีแยกบล็อกนะครับผมดูให้ดีไม่ใช่ว่าฟังคลิปวูดดี้แล้วฮึกเหิมเลยโอ้โหวูดดี้บอก สองหมื่น ขนมาขายเลยต้องดูด้วยนะเก๊แท้สภาพสวยไม่สวยนะครับผมเพราะว่าจะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มเพื่อนๆเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ต้องแยกให้ออกด้วยไม่ใช่ว่าฟังคลิปผมเสร็จแล้วก็กระพือเลยตื่นเต้นไปหมดเลยเจออะไรก็เหมือนของวูดดี้ไปหมดเลยไม่ได้นะครับผมต้องดูด้วยว่ามันเหมือนเนี่ยมันเหมือนอย่างไรมันมีพศข้างหลังมันมีขีดมีอะไรไหมแต่เอาว่าผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวมันซับซ้อนแต่เอาแค่เป็น guideline ก่อนแบบนี้เล่นกัน สองหมื่น บาทบวกลบนะครับผมเหรียญนี้ก็เช่นเคยน้องมาขายที่ออฟฟิศใส่สมุดอัลบั้มเหรียญมาเลยซื้อ สองหมื่น ก็ตกใจสะดุ้งอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้คิดว่าพระแบบนี้คนไม่เล่นพระเนี่ยคืองงเลยนะไก่ตาแตกที่พระอะไรขายได้ สองหมื่น ตกใจเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาไม่รู้จะขายที่ไหนซื้อกันจริงเปล่าขายจริงเปล่าเอาว่ามาหาผมเนี่ยผมซื้อราคาเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับผมใครไม่ซื้อเอาว่าผมซื้อราคานี้นะครับผมเอามาหาผมได้เลยจดจำภาพจดจำราคาเหรียญหลวงปู่วัดกกกากปีศูนย์สอง สองหมื่น บาท